สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบุญนำทาง อาจารย์อ๋อน ชาแนล มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยเรื่อง ปู่อือลือพญานาคต้องคำสาปนะคะ ทำไมวันนี้ถึงมาคุยให้ฟังเรื่อง ปู่อือลือพญานาคต้องคำสาปนะคะ ปู่อือลือนี้นะคะเป็นนะคะเพื่อนๆเป็นพญานาคนะคะ แต่ต่างจากพญานาคองค์อื่นๆนะคะ ต่างตรงไหนใช่ไหมคะ ต่างตรงที่ก่อนที่จะเป็นพญานาคนะคะ ท่านก็เป็นคนเหมือนกับพวกเรานะคะ และเมื่อหลายหมื่นปีมาแล้ว โดนพญานาคสาปให้กลายเป็นพญานาคนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ปู่อือลือเป็นพระราชาปกครองเมืองเมืองหนึ่งนะคะ และมีเหตุทำให้ต้องโดนสาปเป็นพญานาค หลักฐานมีให้เห็นจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ คลิปถัดไปจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าท่านโดนสาปเพราะเหตุใดสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่เป็นลูกหลานพญานาค หรือเป็นคนที่ศรัทธาและบูชาพญานาคนะคะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มาขอพรที่สถานที่แห่งนี้นะคะ คือถ้ำนาคานะคะ หรือปู่อือลือนะคะ พญานาคต้องคำสาปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำทานเสมอๆนะคะ หรือถวายสังฆทานและตักบาตรอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมากราบขอพรสถานที่แห่งนี้นะคะ จะเห็นผลทันทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาสถานที่แห่งนี้นะคะ ให้กายพร้อมใจพร้อมด้วยนะคะ ให้สำรวมกายวาจาใจด้วยนะคะ เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆอีกที่หนึ่งนะคะ ในประเทศไทย ที่ถ้ำนาคาเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เปรียบเหมือนนะคะ ประตูนะคะของหลายๆภพภูมิอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่ถ้ำนาคาแห่งนี้นะคะมี เมืองบังบดด้วยนะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าเมืองบังบดนะคะ เมืองบังบดคือเมืองลับแลนั่นแหละนะคะ ที่ถ้ำนาคาแห่งนี้เป็นประตู สู่เมืองลับแลและอีกหลายๆภพภูมินะคะ ทำไมถึงให้เพื่อนๆนะคะสำรวมกายวาจาใจใช่ไหมคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน มาปฏิบัติธรรมนะคะ และมีพระภิกษุสงฆ์นะคะที่มาปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ นะคะ ไม่สำรวมนะคะ มรณภาพมาเยอะมากแล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายๆท่าน พระอริยะหลายๆท่านนะคะ ได้เจอปู่อือลือนะคะ เช่น หลวงปู่คำพันธ์นะคะ หลวงปู่เสริม และพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน นะคะ อยากบอกเพื่อนๆว่า สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่จริง ศักดิ์สิทธิ์จริง นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะมานะคะ ถ้าจะดีมากๆ ให้สวดมนต์นะคะ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พาหุงมหากา นั่งสมาธิ และอุทิศบุญให้ ปู่อือลือ ก่อนที่จะมาขอพรท่านนะคะ ในส่วนของปู่อือลือนะคะ ตอนที่ท่านโดนคำสาปนะคะ ให้กลายเป็นพญานาคนะคะ และพญานาคที่สาปท่านไว้นะคะ ก็ได้แก้คำสาปไว้ด้วยนะคะว่า เมื่อใดที่สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นเมืองใหม่ ให้ปู่อือลือ พ้นจากคำสาปนะคะ เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ จังหวัดบึงกาฬ นะคะ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะคะ และถ้ำนาคานะคะ ปรากฏให้ชาวโลกได้เห็น หลังจากที่จังหวัดบึงกาฬ เป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทยแล้วนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้หลายสิบปีนะคะ งูใหญ่แห่งนี้นะคะ หรือถ้ำแห่งนี้นะคะ ยังไม่มีเกล็ดนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ งูแห่งนี้มีเกล็ดตอนไหนตอนที่ จังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นจังหวัดน้องใหม่ของประเทศไทย นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ให้กายพร้อมใจพร้อมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกายไม่พร้อม ไม่สามารถขึ้นมาถึงสถานที่แห่งนี้ได้นะคะ เพราะสถานที่แห่งนี้ ขึ้นลำบากกว่าเขาคิชฌกูฏหลายเท่านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ